สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับน้องตองเสไทยอีกแล้วค่ะ วันนี้ตองก็มีรถเข้าใหม่มาให้พี่ๆชมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะใครที่มอง หางบผ่อนประมาณ 5-6 พันอยู่นะคะ คันด้านหน้าน้องตองเลยนะคะ กับ Toyota All New Vios 1.5e เนาะ คันนี้ค่ะเป็นรถปี 2018 นะ ป้ายแดงอยู่ประมาณ 600,000 กว่านะคะ นี่ต้องขายอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำเลยนะคะพี่จ๋า เดี๋ยววันนี้ต้องจะรีวิวทั้งภายนอกและก็ภายในให้ดูเลย ฝากพี่ๆกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดต่อน้องตองนะคะ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0611971474 นะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถของจริงนะคะ เข้ามาได้ที่เต็นท์รถเสรีไทยรถสวยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มาค่ะ มากันที่ในส่วนของเจ้า Vios คันนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าน้องเป็น Vios ปี 2018 เนอะตัวนี้ก็เป็นสีเทาดำนะคะ ใครที่มองหาในส่วนของ รถแบรนด์หลักนะคะ ผ่อนประมาณ 5-6 พันต้องก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของโตต้านะแบรนด์หลักเลยนะคะพี่จ๋า นี่เลยนะคะ ดวงไฟค่ะเป็นดวงไฟ multi-reflector นะ ตัวนี้นะ ไฟแท้แน่นอนนะจ๊ะจาก Vios นะคะ อ่ะนี่เลยนะคะดวงไฟ multi-reflector เลยนะคะนี่ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของช่องระบายลมมาเนาะตอนนี้ก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนเลย นี่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถไปแต่งไฟเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะ ตอนนี้ก็ไปแต่งมาให้ได้นะ ลูกค้าไปแต่งได้เลย หรือว่าในส่วนของด้านข้างค่ะตอนนี้นะ ก็จะได้ในส่วนของล้อแม็กนะคะ นี่เลยนะล้อแม็กเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้ได้ในส่วนของยางขอบ 15 ไปเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นยางปี 2023 นะคะ เป็นของ Maxxis เลยนะ นี่เลยนะคะ ตัวยาง Maxxis ปี 23 นะคะ แล้วก็ล้อแม็กเดิมเลยอ่ะมากันต่อในส่วนของด้านข้างกันบ้างเลยนะ นี่เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ กระจกนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ติดกระจกเลย และกระจกนะคะ น้องก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นสีเทาดำ แบบนี้เลยนะ นี่เลยนะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ คิ้วกันศาสตร์สามารถไปติดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาในส่วนของตัวนี้กันต่อ นี่กระจกนะคะจากโตโยต้านะ มือด้ามจับค่ะของน้องนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับในส่วนของตัวรถเลยนะคะ ถ้าเป็น Vios นะ นี่เลยนะด้ามจับนะคะก็เป็นสีเทา ดำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในนิดหนึ่งนะ โอ้โห เปิดเข้ามาจ้ะน้องจะตัดด้วยสีเบจเลยนะคะพี่จ๋านี่เลยนะ ข้างในจะตกแต่งด้วยดำตัดกับสีเบจนะคะ ตัวกระจกก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะสภาพนะคะหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขันรอยขยับเลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวต้องให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันก่อนดีกว่าเลย แกะเม็ดอาร์คให้พี่ดูกันก่อนเลย ในส่วนของการซื้อรถยนต์มือสองนะคะ วิธีสังเกตอีกวิธีง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือการดูเม็ดอาร์คที่บานประตูเนาะนี่เลยนะ ถ้ายังมีอยู่นะคะ แปลว่าบานประตูไม่มีการเปลี่ยนมานะพี่นะ นี่นะคะ บานประตูนะคะ เม็ดอาร์คยังเรียงกลมสวยอยู่ทุกจุดเลยนะคะ แปลว่าไม่มีการชนการเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะของเดิมนะจ๊ะเป็นโครงสร้างเดิมทั้งคันแล้วน้องจะให้พี่ดูทั้ง4บานเลยนะ บอกเลยสำหรับใครที่ดูช่องทางออนไลน์นะคะ สามารถตัดสินใจผ่านช่องทางคลิปนี้ได้เลยนะพี่นะ พี่ได้รถสวยตรงปกแน่นอนนะ ของน้องนะคะ จะขายแต่รถเกรด A นะ นี่เลยอะมากันต่อเลยค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้จะได้พวงกุญแจรีโมทไปนะคะ1ดอกนะ นี่เลยพวงกุญแจรีโมทนะคะ
22.6
ตัวนี้ก็เป็นพวงกุญแจสำรองนะคะ2ดอกอะ
ปี
นี่ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ น้องก็เป็น3ก้านปกตินะคะ
20 21
อันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 116,000นะคะพี่จ๋าซึ่งถือว่าใช้งานมาน้อยอยู่นะคะ นี่ต้องบอกก่อนเลยนะ 116,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ
เป็นพวก HRV ได้ไหม HRV
ตัวส่วนของ หน้าจอนะคะ ตอนนี้ไม่มีหน้าจอมานะ น้องจะเป็นวิทยุนะคะ ก็สามารถเสียบสายได้นะ เสียบสาย USB US ได้นะคะ นี่เลย ปุ่มปรับแอร์นะคะ นี่วิทยุก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ตัวด้านหน้าค่ะ น้องจะแต่งคอนโซลมานะคะ ด้วยสีดำตัดกับสีเบจนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่องปรับแอร์นะคะต่างๆ ตัวนี้ได้อะไรบ้าง นี่เลยนะคะ เกียร์ออโต้นะ ดูซิอันนี้มีอะไรเราเล่นบ้างนะคะ ถ้าเราเปิดประตูไว้นะคะ และเสียบกุญแจมันจะมีเสียงติ๊ดๆเนี่ยลองถอดก่อนนะอ่ะตัวกระจกน้องก็มีมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งคนนั่งข้างอ๋อฝั่งคนนั่งข้างไม่มีนะพี่นะ มีฝั่งคนขับเนาะดวงไฟค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะอ่ะ เสียบไว้ก่อน นี่นะ ปุ่มปรับถนนลื่นต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เปิดห้องเครื่องจากตรงนี้ แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะคะ ด้านหลังเปิดตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นฝาถังน้ำมันเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นเจ้าวีออสนะ นี่ตัวเบาะนะคะ น้องจะได้เบาะหนังสีเบจไปเนาะ หรือว่าสีมันจะออกสีไข่ไก่เนาะ หรือว่าสีเบจนั่นแหละ ตัวนี้นะคะได้เบาะหนังไปเลยนะ ปกติถ้าเป็นตัว E นะคะ พี่จะได้เบาะผ้าเนาะ อันนี้เป็นเบาะหนังเลย แล้วลองเปิดให้ดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่นะคะ ก็เป็นในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มาจาก อยากดูถึงไหนต้องให้ดูได้หมดเลยนะคะบานประตูอะไรนะคะพี่จ๋าบอกเลยเขาต้องขายแต่รถเกรด A นะคะเราคัดรถมานะนี่นะคะเข็มขัดเบลต์นะคะก็มีมาให้เนาะในส่วนของด้านหลังค่ะมันจะมีช่องวางแก้วอยู่นะคะก็มีกระเป๋าจิงโจ้นะคะสองอันเลย นี่นะฝ้าเพดานต่างๆไม่มีรอยยันเลยเลอะเลยนะคะพี่จ๋าบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะใครที่ได้คันนี้ไปนะคะคุ้มสุดๆเลยผ่อนแค่ 5-6 พันเท่านั้นนะสำหรับคันนี้มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยนี่ ด้านหลังนะคะน้องก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง2จุดด้วยกันเลยนะตอนนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้2จุดนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะน้องก็จะมีสัญลักษณ์ตัว E อยู่ด้านท้ายนั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะจะต้องเปิดจากด้านในมาเท่านั้นนะคะตัวฝากระโปรงด้านหลังเนาะมันก็จะมีไฟนะคะตัวนี้ไม่มีที่เปิดนะหรือว่าต้องไขกุญแจเปิดนะคะ เอามาเลยตรงหัวน็อตต่างๆนะคะนี่ให้พี่ๆดูกันแบบชัดเจนเลยนะคะพี่จ๋าบอกเลยนะพี่ๆได้ไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่มีรอยคันรอยพ่นสีทับแต่อย่างใดนะคะตรงห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะก็กว้างมากใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้ประมาณเกือบ10ใบเลยแหละนี่นะคะยางสเปรย์ยางอะไรอุปกรณ์ต่างๆนะคะมีอยู่พร้อมเลยนะนี่นะคะก็เป็นห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะกว้างขวางมากจริงๆนะสำหรับ วีออส คันนี้นะคะเหมือนใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยประมาณ10ใบก็ได้อยู่นะพี่จ๋าถ้าใบใหญ่ๆก็ได้ประมาณ 6-7 ใบแหละ ก็ด้านหลังน้องก็จะประมาณนี้นะพี่นะนี่เลยนะคะโลโก้ ปิดใช้ความแรงนิดนึงนะนี่โลโก้ วีออส นะคะต่างๆเลย ไฟนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะใช้งานได้ตามปกติเลยนะตอนนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะรองรับน้ำมันไม่ว่าจะเป็น E85 E91 อะไรต่างๆนะคะก็อยู่ตรงนี้นะนี่ด้านข้างเป็นฝาถังน้ำมันเนาะ นี่มาฝั่งด้านข้างผู้โดยสารฝั่งนี้บ้างดีกว่าหน่อยเปิดเข้ามานะจ๊ะพี่จ๋าในส่วนของห้องด้านคนขับฝั่งนี้นะ เดี๋ยวต้องให้ดูในส่วนของกับบานประตูฝั่งนี้บ้างดีกว่าตัวนี้คะก็เป็นบานประตูฝั่งด้านข้าง ด้านซ้ายเนาะตอนนี้นะคะก็เป็นด้านซ้ายนะคะเมื่อกี้ต้องก็แกะทั้งสองบานให้ดูแล้วตอนนี้ก็เป็นอีกบานหนึ่งนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเนาะพี่ๆเห็นไหมว่าของตองนะคะบอกเลยตองคัดแต่รถสวยมาเนี่ยถ้าพี่ๆได้ไปนะคะพี่จะไม่ผิดหวังแน่นอนนะนี่ ไม่ได้ดูตรงนี้นะคะพี่จ๋าเราคัดรถมานะกว่าจะเอารถมาขายสักคันนะคะเราก็คัดแต่รถเกรด A มาขายเนาะ นี่เลย มากันต่อในส่วนของฝั่งคนนั่งข้างบ้างดีกว่าฝั่งคนนั่งข้างนะคะเปิดเข้ามาจ้ะพี่จะเจอหัวน็อตต่างๆก่อนเลยนี่ ตัวนี้ค่ะน้องเป็นแผ่นเพจนะคะแผ่นเพจนะคะตอนนี้ปี 18 เนาะนี่เลยแผ่นเพจก็มีนะคะมีให้ครบเลย สวยจริงๆนะคะคันนี้นะคะ ไม่แค่แสนนิดๆเองนะคะไม่แค่แสนหมื่นนะคะนี่เม็ดอาร์คด้านฝั่งคนนั่งข้างนะคะนี่ เรียงกลมสวยทุกจุดนะคะพี่จ๋าบอกเลยนะคะไม่มีประตูบานไหนที่ไม่มีเม็ดอาร์คนะของน้องนะคะของแท้แน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะใส่กลับไว้ก่อนนะคะ นี่ มาดูตรงนี้หน่อยดีกว่า ตอนนี้นะคะก็จะเป็นลิงก์การตรวจรถนะคะนี่น่าจะเป็น QR code การตรวจรถโดนใจนะคะจากบริษัทคนนะจากเยอรมันนะคะจากทิเชอร์274 จุดเลย นี่ช่องเก็บสัมภาระด้านหน้านะคะก็ตอนนี้นะมีอะไรแหละคู่มือตอนนี้มีคู่มือมาให้ด้วยพี่จ๋า เปิดคู่มือหน่อย นี่คู่มือต่างๆนะคะก็มีอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ปกตินะคะน้อยมากที่รถยนต์จะมือสองจะมีคู่มือมาเนาะส่วนคันนี้ก็มีคู่มือมาให้แล้วก็ตอนนี้ค่ะเป็นบัตรถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะตอนนี้เราก็ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวให้แล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะจ๊ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจ วีออส คันนี้นะคะบอกเลยพี่ๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ ด้านข้างต่างๆอะไรเนี่ยให้ดูแบบชัดเจนเลย อันนี้ต่อ เดี๋ยวเราต่อให้นะคะในส่วนของภาษีต่างๆนะตอนนี้ พฤศจิกายนนะก็ยังไม่หมดเลย นี่ภาษีนะคะพรบเนี่ยก็ต่อให้นะคะถ้าขาดเนาะนี่ตัวแผ่นกระจกนะคะของเดิมจากโตโยต้าแน่นอนนะจ๊ะนี่เลย ใครที่แบบได้ไปนะคะเคาะให้ดูได้เลยนะ จะไม่เป็นเสียงมันจะไม่เหมือนกันนะคะถ้าฝากระโปรงเปลี่ยนมาเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างดีกว่านะเดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยจ้ะพี่ๆจ๋า ก็จัดมาให้ในส่วนของห้องเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเนาะตัวนี้ค่ะกำลังนะคะ4สูบ16 วาล์วนะคะหรือว่า108 แรงม้านั่นเองนะในส่วนของห้องเครื่องนะคะนี่เดี๋ยวต้องให้ดูไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตจุดแต้มสีต่างๆนะคะต้องก็ยังมีให้อยู่เลย นี่ไล่มาเลยนะคะพี่ๆจ๋า ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะนี่ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกไปน้องเป็นเครื่องยนต์ VVTi เนาะนี่เราก็จะมีในส่วนของฝาครอบห้องเครื่องมาแบบนี้นะคะ แผ่นมอกต่างๆนะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะนี่ หัวน็อตต่างๆนะคะ นี่เราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับห้องเครื่องเลยนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆนะคะพี่ๆจ๋า ตรงของเหลวนะคะ ก็ตรวจเช็คถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เลย นี่ต้องก็ตรวจเช็คถ่ายอะไรให้เรียบร้อย จุดแต้มสีต่างๆอย่างที่บอกนะคะ ก็คือยังมีอยู่ให้เลย มากันต่อในส่วนของที่ฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพก็คือ85 แล้วกัน ไม่มีผลต่อการใช้งานเนาะ นี่ โตโยต้านะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ฝากระโปรงนะคะ มาดูเลย ไปดูเม็ดอาร์คต่างๆได้เลยนะคะ ลูกค้าคะ นี่เลย คันนี้นะคะ ถ้าใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลย ขอตองนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นานถึง 2 ปีด้วยกันเลยค่ะพี่ๆได้ไปนะคะพี่จ๋าพี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เรามีบริการดูแลหลังการขาย service หลังการขายด้วยนะคะ เครื่องเดิมแท้นะคะ รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ตรวจเจอนี่รับซื้อคืน 100% เต็มเลยนะคะ เราขายมานานนะคะ ซื้อรถมือสองนะคะ ซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ แต่พี่หาคุณภาพเกรด A แบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะจ๊ะ อันนี้ต้องการันตีเลย ไม่ดีจริงนะคะ เซลล์หลังบ้านไม่มีการซื้อรถไปใช้เองนะ ลูกค้าเก่าไม่กลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอนนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ อยากจะออกรถตองกับคันนี้นะคะพี่จ๋า พี่ๆนะคะ ต้องมีประกันจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะ บอกเลยค่ะ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถตองได้นะคะ ไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ส่งรถได้ถึงที่อย่างแน่นอนนะ อยู่ 77 ของประเทศไทยนะคะ ซื้อได้หมดเลยนะคะ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ มีที่มาของแหล่งรายได้ต้องดันให้ทุกเคสอยู่แล้ว ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อหาตองได้เลยที่เบอร์ 0611971474 นะคะ เบอร์นี้นะคะ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่าโทรมาได้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาดูรถของจริงนะคะ ก็เข้ามาได้เลยที่เต็นท์รถเสรีไทยรถสวยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ